6 ขั้นตอนยืนยันตัวตนบนแอพพลิเคชัน Bitkub 1. จะมีกล่องข้อความให้กดยืนยันตัวตน 2. กด Verify Now 3. ยืนยันตัวตนว่าคุณไม่มีสัญชาติอเมริกัน แต่สำหรับใครที่เข้าข่าย FATCA อ่านต่อที่นี่ 4. กรอกข้อมูลส่วนตัวตามความเป็นจริง 5. ทำแบบทดสอบนักลงทุน 6. ถ่ายรูปหน้าบัตรและหลังบัตรประชาชน พร้อมกับเซลฟี่ใบหน้า เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอรับอีเมลการยืนยันตัวตนได้เลย นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub ติดตามวิธีการใช้งาน Bitkub ได้ที่ bitkub.com และ Bitkub Academy การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน